ตรงนี้บวก6อิเล็กตรอน6 2 12 1 2 6แล้ว6อิเล็กตรอน ฝั่งซ้ายประจุเป็นลบ6ลบ2เป็นลบ8ใช่ป่ะลบ8ตรงนี้เป็นบวก6เขียนไม่พอ ลบ6บวก8ตรงนี้ก็บวกเข้าไปอีก14ไฮโดรเจนอะตอม แล้วก็บวกน้ำเข้าไปก็บวกน้ำฝั่งนี้เข้าไปใช่ป่ะบวก7น้ำ ก็เท่ากันแล้ว โอเคนะเสร็จแล้วปั๊บเราก็มาดูตรงนี้มันบวกมันจ่ายไป2อิเล็กตรอนแต่ฝั่งนี้มันรับมา6อิเล็กตรอนก็เลยเอา3คูณสมการออกซิเดชันก็เป็น3ตรงนี้ก็เป็น6เป็น6ก็เลยเขียนข้างบนได้เป็น3 2 6แล้วก็ตรงนี้ก็บวก14เป็นที่ไม่พอบวก14 H บวกแล้วตรงนี้ก็บวก7น้ำ ถูกปะช่วยดูให้ด้วยพี่กงกงวันนี้ อ่ะ ต่อไปเปลี่ยนละไปดูในสารละลายเบสบ้าง ดูในสารละลายเบสก็คล้ายๆกับดูในสารละลายกรดเพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากเวลาเราดุลประจุด้วยไฮโดรเจนอะตอมอ่ะเปลี่ยนเป็นใช้ ไฮดรอกไซด์อะตอมถูกปะ อ่ะออกซิเดชันก็คือจ่ายอิเล็กตรอนออกไป CN ลบ Mn ตรงนี้เป็นเท่าไหร่เป็นบวก7เราเรียกออกซิเดชันเป็นบวก7ตรงนี้เป็นบวก4ตรงนี้ N เป็น N เป็นลบ5ตรงนี้ N เป็นลบ3ใช่ ปะ ขา C เป็น4เวลาเราดูอ่ะเรา เขาบอกว่าอะไรนะเขาบอกตัว EN มากกว่า ก็คือให้เหมือนกับว่าให้ตัวที่ EN สูงอ่ะเป็นตัวหลัก ใช่ไหมตัวนี้อะไรมากกว่า ก็คือก็คือตัวที่ อะตอมที่มี EN สูงอ่ะก็คือจะมีเลขออกซิเดชันไม่เปลี่ยนแปลงแต่ว่าเราจะเปลี่ยนตัวที่อาจจะเปลี่ยนแปลงได้คือตัวที่มี EN น้อยกว่า อย่างข้อนี้ EN น้อยกว่าคือตัว C ถูกป่ะคาร์บอน ถูก N มันอยู่ฝั่งขวาของตารางธาตุถูกป่ะ ฉะนั้น N ปกติมันเป็น-5ตรงนี้ก็เลยเป็นบวก4 O เป็น-2 -2บวก ด้วย-5เป็น-7ใช่ป่ะตัวนี้ก็เลยต้อง C เป็นบวก6ออกซิเดชันก็คืออันไหนก็คือตัวที่จ่ายไปใช่ป่ะก็คือ CN ลบ กลายเป็น CNO ลบ ตัว C ตัว C มันเท่ากันแล้วทั้งสองฝั่งเราก็เลยดูว่ามันจ่ายอิเล็กตรอนไปกี่ตัวก็คือมันจาก4ไปเป็น6ก็คือ มันจ่ายอิเล็กตรอนไป2ตัว ต่อไปเรามาดูประจุฝั่งซ้ายเป็น-1ประจุฝั่งขวาเป็น-3เขาบอกว่าในสารละลายเบสเวลาดุลประจุให้ดุลด้วยไฮดรอกไซด์ค่ะงั้นก็ต้องใส่ฝั่งนี้ไปบวก2ไฮดรอกไซด์ ต่อไปดุล O หรือดุล H ฝั่งนี้มี O 1ตัวฝั่งนี้มี O 2ตัว แต่มี H ตัวหนึ่งก็เลยบวกน้ำไปฝั่งนี้เพิ่มตัวหนึ่ง ก็จะได้เท่ากัน2ฝั่งแล้วโอเคนะ ต่อไป reduction MnO4 ลบ ก็คือตอน Mn ทั้งสองฝั่งเท่ากันแล้วถูกปะ เราก็มาดูบวก7กลายเป็นบวก4แสดงว่ามันรับมา3อิเล็กตรอน พอรับมา3อิเล็กตรอนปั๊บฝั่งนี้กลายเป็นประจุเป็น-4ฝั่งนี้กลายเป็น0เราก็เลยทำให้มันประจุเท่ากันก็คือ4ไฮดรอกไซด์ ดูน้ำต่อไปดูน้ำเอ้ย ดู H กับ O H ฝั่งนี้มี4 O ฝั่งนี้มี6 H ฝั่งนี้ไม่มี O ฝั่งนี้มี4ก็เลยบวกเข้าไปอีก2น้ำ เห็นไหม เสร็จแล้วมันก็ใส่เข้าไปข้างบนตรงนี้มาจ่ายไป2อิเล็กตรอน ตรงนี้รับมา3อิเล็กตรอนเราก็เอาคอรนอของมันคูณเข้าไปก็คือ6ใช่ป่ะก็ตรงนี้คูณ3ส่วน reduction เนี่ยคูณด้วย2ตรงนี้ก็เลยกลายเป็น3เพื่อจะได้มันแบบรับจ่ายอิเล็กตรอนเท่ากันไง ตรงนี้ก็กลายเป็น3ตรงนี้ก็กลายเป็น2 3 2เสร็จแล้วอย่าลืมตรงนี้มัน6ไฮดรอกไซด์ฝั่งนี้มัน8ไฮดรอกไซด์ก็เลยใส่ตรงนี้ไป2ไฮดรอกไซด์ถูกปะ6 8เหลือ2เหลืออะไรอีกนี่เขียนแล้วเขียนแล้ว เขียนแล้ว น้ำฝั่งนี้มี3น้ำฝั่งนี้มี4น้ำก็เลยบวกน้ำฝั่งนี้ไป1โอเคไหมเขียนน้ำแล้วตัดทิ้ง นี่เขียนแล้วเขียนแล้วเขียนแล้วจบแล้วโอเคก็เลยไปกลายเป็นพี่สูตรฟังพี่เขียนแบบยุ่งยากมากเลยก็กลายเป็นน้ำ1อะตอมบวกกับ3ไซยาไนด์ไอออน1อะตอมเอ้ย3อะตอมแล้วก็บวก2แมงกานีสออกไซด์3ไซยาไนด์อะไรเนี่ยแหละ <laughs> บวก2 MnO2 บวก2 OH ลบ ต่อไปเสร็จแล้วมาดูข้ององูงองูมันจะแปลกนิดนึงตรงที่ฝั่งซ้ายอ่ะแทนที่มันจะมี2ตัวใช่ป่ะรับจ่ายใช่ป่ะ กลายเป็นมี Br2 ตัวเดียวทำไงก็ไม่เป็นไรก็เขียนเหมือนเดิม มันก็กลายเป็นว่า Br2 อ่ะเป็นทั้งตัวรับแล้วก็เป็นทั้งตัวจ่ายด้วย เพราะตรงนี้มันเลขออกซิเดชันเป็น0แต่ โบรมีนตรงนี้เลขออกซิเดชันเป็น บวก5ถูกป่ะแล้วตรงนี้เป็นโบรมีนเป็นลบ1แสดงว่าออกซิเดชันก็เกิดจาก Br2 นี่แหละ จ่ายไปกลายเป็น BrO 3ลบเพราะว่าเลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้นจาก0เป็น5ถูกปะ แล้วเสร็จแล้วมาดูฝั่งซ้ายโบรมีนมี2อะตอมฝั่งขวาโบรมีนมันมีแค่อะตอมเดียวเราก็เลยใส่2เข้าไปฝั่งขวา0กลายเป็นบวก5ฉะนั้นตรงนี้จ่ายมา10อิเล็กตรอนถูกปะ10อิเล็กตรอนปั๊บแล้วก็มาดูต่อ ประจุฝั่งซ้ายเป็นลบ12ฝั่งขวาเป็นลบ12ฝั่งซ้ายเป็น0ดุลประจุเพราะนี่สารละลายเบสแล้วก็เลยบวกเข้าไปอีก12 OH ลบ ในสารละลายเบสแล้วใช้ไฮดรอกไซด์ไอออนเป็นการดุลประจุนะ แล้วปั๊บฝั่งซ้าย มี12ไฮโดรเจน ฝั่งขวาไม่มีไฮโดรเจนเลยเราก็เลยบวกเข้าไป6น้ำ ฝั่งซ้ายมี12ออกซิเจนฝั่งขวา12ออกซิเจนเท่ากันแล้วจบออกซิเดชันมาทำ reduction ต่อ reduction เกิดจากก็ Br2 ตัวเดิม แต่คราวนี้ Br2 เนี่ยรับเข้ามาเพิ่มถูกปะรับเข้ามาเท่าไหร่ รับเข้ามา เขียนนี้ก่อนเขียน Br ลบก่อน Br ลบปั๊บฝั่งซ้ายโบรมีนมี2อะตอมฝั่งขวามีอะตอมเดียวก็เลยเพิ่ม2เข้าไปแล้วรับเข้ามา2อิเล็กตรอน แค่นี้เองจบแล้วเพราะว่า ประจุฝั่งซ้ายฝั่งขวาเท่ากันแล้วก็ไม่มี OH ให้ต้องดุลแล้วถูกปะเราก็เลยจัดการรวมสมการเข้าไป ข้างบน จ่ายไป10อิเล็กตรอนข้างล่าง ก็ต้อง10อิเล็กตรอนด้วยก็เอาคูณ5คูณ reduction เข้าไปก็กลายเป็น 5 Br2 บวกด้วย10อิเล็กตรอนกลายเป็น10 Br ลบ ตรงนี้5โบรมีน ข้างบน1ตัวก็เป็น6ตรงนี้ ก็เป็น2ตรงนี้ก็เป็น10แต่เราอย่าลืมตรงนี้มี12 OH ลบด้วยเขียนไว้ด้วย12 12 OH ลบ เห็นไหมหมดแล้ว ดุลปฏิกิริยารีดอกก็มีแค่นี้